นีน่าอย่าลืมที่ข้าพูดไปเมื่อกี้ล่ะ <coughs> แน่ใจถึงต้องการเรื่องตัดสินใจนี้ ใช่ นีน่า จะไม่เป็นไรแน่เหรอ ถ้าเจ้าไม่กลับไป จะมีเด็กน้อยคนหนึ่งเสียใจ เสียใจอย่างสุดซึ้งเลย ข้าน่ะ เข้าใจความรู้สึกนั้นดี ข้าตัดสินใจแล้ว นี่นะ ขอบใจนะ ถึงนี่มันอาจจะเป็นการเห็นแก่ตัว แต่ลึกลงในใจแล้ว ข้านะ ไม่อยากให้เจ้าจากไปไหนอีกแล้ว จากนี้ข้าจะอยู่เคียงข้างท่านเอง ไปกันเถอะ ทุกคนกำลังรออยู่นะ ยายนั่นโมโหอีกแล้วล่ะเพราะเจ้าทำแบบนั้นไงอัศวินถึงหนีไป ไม่ใช่นะนีน่าเคยไปจะให้ตั้งหาก เขาบอกข้าว่าจะกลับมาโหร้องไห้ซะแล้ว ฉากจบที่สอง ลีน่าอย่าลืมที่ข้าพูดไปเมื่อกี้ล่ะ กลับไปยังอดีต ชัวร์ เจ้าตัดสินใจแล้วเหรอ นั่นสินะ ข้าคิดว่า อยู่แล้วว่าถ้าเจ้าเป็นผู้ต้องพูดแบบนี้แหละเพื่อทุกคนที่กำลังรอเจ้าอยู่นะ ข้าคิดว่านั่นเป็นการตัดสินใจที่ถูก การตัดสินใจที่ถูก เจ้ากำลังทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ทำไมข้าถึงได้น่าสมเพชขนาดนี้กัน ข้าเตรียมใจมาดีแล้วแท้ๆข้าตั้งใจว่าจะไม่ให้เห็นสภาพแบบนี้แล้วแท้ ปลอบโยนเธอ อย่าเข้ามานะ ข้าสัญญาแล้วนี่นะ ว่าข้าจะแข็งแกร่งขึ้น นี่นะ ในตอนที่ข้าตกในอันตรายที่สุด เจ้ามักจะคอยมาอยู่เคียงข้างข้าเสมอ ไม่เว้นแม้แต่ครั้งนี้ที่เจ้าก้าวข้ามเวลามาถึง10 ปี ถ้าตอนนี้เจ้ากลับมายังอดีต ถ้าเราจะไม่พบกันอีกต่อไป ข้าจะสามารถไปต่อด้วยตัวคนเดียวได้ไหมนะ สักวันหนึ่งข้า จะสามารถ พูดเรื่องนี้ด้วยรอยยิ้มได้ไหมนะ ว่าลีน่า บอกว่าข้าทำได้ดีแล้ว ข้าไม่ได้ทำให้ลีน่าต้องผิดหวังแม้แต่จะอยู่คนเดียว ท่านคือความภาคภูมิใจของข้าเสมอ ช่างโง่เอ้ย มากระตุ้นต่อมน้ำตาของคนที่พยายามจะไม่ร้องไห้ได้ยังไงกันเล่า ขอบใจนะ ข้าดีขึ้นมากแล้วล่ะ ไปกันเถอะนี่นะ ที่ฝั่งตรงข้ามโพทันนั้น มีคนกำลังรอเจ้าอยู่นะ กลับไปยังสวัสดิภาพล่ะ Guardian ฝากอดีตของพวกข้าด้วยนะ ห้ามลืมนะว่าความสัมพันธ์กับเจ้าที่ดูแลตัวเองด้วยออง เช็ด ลาก่อนดีนะ ฝากความคิดถึงไปให้ตัวข้าในอดีตทีนะ เครดิต ไม่เอา ไม่สน แม่งยาวชิบหายเลยเครดิต แต่ก็ได้ใจตอนจบอะนะ ยายนั่นโมโหอีกแล้วล่ะ เพราะเจ้าทำแบบนั้นอัศวินถึงหนีไป ไม่ใช่นะลีน่าเขาแค่ออกผจญภัยต่างหาก เขาบอกกับข้าว่าจะกลับมา โอ้ร้องไห้ซะแล้ว ซีซั่น1ฟิน เดี๋ยวก่อนนะ มึงเป็นแวมไพร์ไม่ใช่เหรอ โดนแสงแดดไม่ได้ยังไง ทำไมไม่ถือร่มมาวะ แปลกตรงนี้แหละ Guardian กลับมาแล้ว แผนการที่ทำให้ล่องลอยอยู่ห้วงเวลาหนึ่งจากห้วงเวลาหนึ่งนับไม่ถ้วนนั้นก็ว่าไม่เลว แต่ท้ายที่สุดแล้วแม้แต่ความพยายามของท่านก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง จากระบบทั้งหมดหรือเปล่า ท่านออกไอเดียเดิมๆแบบนั้นมากี่ครั้งแล้ว ตอนนี้ท่านกำลังถูก ทนงของตัวท่านเองทำให้ไขว้เขวอยู่นะ นี่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวข้าและท่านเลย วันนี้เจ้าพูดมากเกินไปกว่าปกตินะ เพราะน้องของคาเมเลียหรือเปล่า ยิ่งเจ้าหลีกเลี่ยงที่จะพูดมันยิ่งน่าสงสัยนะ การที่ลีน่ากลับมาก็ถือว่านอกจากความคาดหมายทีเดียวกันเลย แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ความคิดว่าน้องของคาเมเลียนมีส่วนหนึ่งกับข้อที่ถูกปัดไปหรอกนะ มันอาจจะเป็นแค่ข้อผิดพลาดเล็กน้อยก็ได้ เจ้าดูกังวลนะราชินีลิลลี่ วันนี้การเสวนาของเรา ก็จะไม่ล่องลอยกันอีกแล้วสินะ ก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ซะหน่อย อย่าฝากความหวัง ที่ข้อผิดพลาดเล็กน้อยมากเกินไปก็ดีนะ Guardian จะต้องถือดาบอยู่ตรงหน้าท่าน เพราะนั่นคือเหตุผลหนึ่งเดียวในการมีตัวตนของท่านยังไงล่ะ ผู้กอบกู้ ตัวอย่างตอนต่อไป ซีซั่น2โลกปีศาจ ไฟ